แนะนำตัว
ผมจอมโหดวีเคเขาใหญ่ครับ
อ่าพีเคเขาใหญ่วันนี้เจอใครครับ
เจอดาบดำครับ
ไอ้ยาเป็นไงบ้างเห็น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 ตัวเขายังเช้านี้
ยังครับ
แต่ไม่เคยชกเคยชกไหม
ไม่เคยครับ เคยขึ้นรายการรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อแล้วก็ไม่ได้ไม่มีโอกาสได้เจอวันนี้ได้เจอแน่นอน
ตกตาชั่งครับ แน่นอน
คิดว่าเราสูงกว่าเขาด้วยยาวยาวกว่าเขาไหม
ผมว่าน่าจะพอดีครับ
พอดีนะเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบครับ ปีนี้สิบแปดครับ
ของเรามวยประเภท
เข่าครับ
เข่า
เดิน
ดับดับดำนี่ก็น่าจะเตะขาอะไรวันนี้ไหม
ก็ประมาณนั้นครับ
เห็นคลิปเขาเลยนะ เขามีอะไรลูกหนักลูกแรงคิดว่าที่เรากังวลเวลาชก
น่าจะลูกเตะขาเนี่ยครับ
ลูกเตะขาเราไม่กลัวเตะขาเราเรามีหมดนะนะ
ไม่ครับ ใช่ครับ
เพราะเราประเภทยางแข็งอยู่แล้วนะ
ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไงบ้างของเรา
ต่อยที่นี่แหละครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
เพิ่ง มาได้ขยับ
อ๋อเพิ่งกลับมาชนะวันนี้ร้อยยี่สิบสามเป็นไงเหยียบตาชั่งว่าเช้าเกินหน่อยไหมหรือว่าพอดี
เกินจุดสี่ครับเดี๋ยววิ่งนิดหน่อยก็ลงมา
อ๋อเกินจุดสี่ก็เดี๋ยวสักห้าหกนาทีก็ผ่านแล้วอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ ฝาก กองเชียร์จังหวัดสุรินทร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อ่าสุรินทร์ไหนลองพูดเขมรให้ให้ฟังให้ทางบ้านฟังหน่อยนี่ ช่วยเชียร์เป็นภาษาเขมรพี่ชอบมากเลยอ่ะดิ
ไม่เอาบองโอนจุยเจีย ขมาพ้องเนื้อครับ
โอเคขอบคุณน้องชายอันนี้ครับเอ้ยแนะนำตัวครับผม
ดาบดำมรทองกระดีครับ
วันนี้เกินเท่าไหร่วันนี้
เกินสองจุดสี่
สองจุดสี่สักแป๊บหนึ่งครับ ผ่านนะนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่ค่ายมวยเพชรสมรสพลทองกระดี
อ๋อเป็นไงกี่วันรอบนี้
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
จอมโหดนี่ไม่เคยเจอเคยเคยกบแต่ไม่ไม่ได้เจอกันนะวันนี้ได้เจอกันทีนะ
ครับ
รูปร่างเนื้อตัวน่าจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบสูสีนะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบเอ็ดหกสิบสอง ยี่สิบสามปี
ของเรานี่สไตล์เตะขาต่อยหมัดอะไร
ครับ
หรือว่าครบเครื่องได้หมด
ครบเครื่อง
เราเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
ปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบเอ็ดหกสิบสองนะครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไง
ก็แพ้น็อกเพชรสังวาน
ช่วงหลังนี่ไม่ค่อยดีเลยนะช่วงหลังสามไฟต์นี่แพ้หมดไหมหรือว่าไง
มีชนะสิงห์คนเดียว
เออช่วงเมื่อก่อนนี่สุดๆแต่ช่วงหลังนี่มันก็อย่างว่านะมันใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นนะเอาลูกหลานจากจังหวัดฝากเลย
ครับผมฝาก ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับเทอมนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณน้องชายครับอ่า